ค่ะ สวัสดีค่ะ นุ่นนะคะ รับบทเป็นเนสค่ะ จริงๆอ่ะ <laughs> นุ่นไม่เคยคิด แต่ว่านุ่นมันมีความฝันว่าอยากจะมาอยู่จุดนี้ค่ะ ก็เลยเริ่มต้นจากการเป็นไอดอลมาก่อน แล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งอ่ะเราอยากจะเข้าวงการมาถึงจุดเนี้ยให้ได้ จริงๆจะว่ายากก็ยากนะคะ แต่ก็มันเป็นความยากที่มันก็ท้าทายสำหรับตัวเราอะค่ะ คือนุ่นสนุกกับมันนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือมันยากแต่มันสนุกอะมันก็เลยแบบเหมือนความยากที่เราเราสามารถทำได้ เยอะมาก เยอะมากในแง่ของวันแรกอะคือนุ่นไม่รู้อะไรเลย นุ่นไม่รู้ว่านุ่นจะใช้ emotion อะไรในการถ่าย คือตอนนั้นเรารู้สึกเราเขาเรียกว่าอะไร ยังไม่ปล่อยตัวเองออกมาค่ะ คือเรายังมีติดความแบบเกรงอยู่อยู่กล้องตรงหน้าก็คือเกรงไปหมด แต่พอถึงวันเนี้ยที่นุ่นมาถ่ายอะนุ่นรู้สึกว่าเราไม่เห็นกล้องเราไม่เห็นอะไรเลย เราเห็นแค่ตัวตนของเราที่กำลังจะเข้าสู่บทบาทนั้นนะคะ เนสเป็นตัวละครหนึ่งที่เอาง่ายๆคือเขาต้องการใครสักคนที่เข้าใจแล้วกัน เหมือนกับตัวนุ่นที่ต้องการใครสักคนที่เข้าใจเหมือนกันค่ะ นุ่นไม่ตื่นเต้นนะ นุ่นแปลกมากเลย ปกติคือเวลาแบบไปที่ไหนก็ตามคือนุ่นจะตื่นเต้น แต่อันนี้คือนุ่นไม่รู้สึกตื่นเต้นเลย แต่รู้สึกว่ามัน มันสนุกอะมันสนุกกับการได้ลองอะไรใหม่ๆ ซึ่งมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของนุ่นด้วยในที่แบบได้แสดงต่อหน้ากล้องต่อหน้าผู้คนอะไรอย่างนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นความที่ว่าอยากลงไปอีก <laughs> อยากไปเล่นอีกเยอะๆ อยากทำอีกเยอะๆค่ะ ทุกคนดีมากค่ะ ทุกคนแบบยังไงอะไม่เหมือนเพื่อนอะเหมือนครอบครัว เหมือนพี่น้อง คือตอนนี้นุ่นสามารถแบบเข้าไปทักทุกคนได้แบบไม่ไม่ไม่เขินไม่อะไรเลยค่ะ คือเข้าไปแบบเฮ้ยปิ่นเฮ้ยไข่มุกทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนครอบครัวมากกว่า เราสนิทกันไปมากกว่าแบบเพื่อนณตรงนั้นแล้ว เพราะเหมือนกับเราก็รู้อะไรหลาย ๆ อย่างของตัวเขา มันเหมือนกับเราเปิดใจ คือเราไว้ใจเขามาก ๆ ค่ะ ในการแสดง ไม่ว่าเขาจะแสดง react อะไรกลับมาก็ตาม เรารู้สึกว่าเออเขาทำให้เราไว้ใจอะ